มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เยือน
ว่าไงเธอ
เอ้ยคิดถึงแม่เหลือเกิน
ใจเย็นๆนะฉันเข้าใจเธอดี
แกไม่เข้าใจฉันหรอก คิดถึงแม่ สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ริมฝั่งคงคา นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้า ร่วงมา จากฟ้า หรือ ไร เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เหลือ รักแล้วยังฟังไทย หยาดเพชรหยาดละองพองใส เมื่ออยู่ใน ปลาบูทอ
ก็จบไปแล้วกับงานเพลงหยาดปะบู นี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะเพลงอะไรรวมมั่วไปหมดเอาสักเพลงสิ
นี่ ฉันทนไม่ได้แล้วฉันอยู่คนเดียวเนี่ยถ้าแม่ฉันตายอ่ะฉันก็ขอตายไปด้วย ตายตามแม่เจ้าเถิดลา ผู้เพิ่นเฮียงเอามา ตั้งแต่น้อยจนใหญ่
อ่านี่อะไรเนี่ยนี่มันตามใจแม่นี่ร้องงี้ตามใจเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาดีๆสิเอ้ย
นี่แกออกมากับฉันเนี่ยแกไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยนะอย่างนี้ฉันต้องการสมาธิ ฉันอยากอยู่คนเดียว
ฮะ
แกจะไปไหนก็ไปเลย
อ้าวนี่ไล่ฉันเหรอเนี่ย
ใช่
นี่ออกมาขัดเฉยๆเลยนะ
เออ
โอ้ย
แม่จ๋า แม่เอื้อยคิดถึงแม่เหลือเกิน ตอนนี้ ไม่รู้แม่เป็นตายร้ายดียังไง แม่จะไปเกิดใหม่หรือยัง แม่จะเกิดเป็นอะไรนะแม่ แต่อยู่อย่างเงี้ยเอื้อยอยู่ไม่ได้นะแม่นะถ้าไม่มีแม่เอื้อยขอตายตามแม่ดีกว่าเอื้อยจะโดดน้ำตาย
ช้าก่อนช้าก่อน เกิดอะไรขึ้นนางเอื้อย
นี่ ปู่เป็นใครคะ
ปู่นี่ อายุเพิ่งยี่สิบแปด
ยี่แปด ไม่มีกลับใช่ไหมคะ
เอาเรื่องอื่นได้ไหม
อ๋อ เออนี่เป็นใครคะเนี่ย
ฮะ ข้าคือผู้พิทักษ์ป่าเขาแห่งนี้ ข้าคือ ศรีนครินทร์
อ่า
อ่า สำโรง
อ่า
อ่าน้ำแดง
อ่า
เออเทพารักษ์
อ่า
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ท่านเทพารักษ์ นี่
อืม
ท่านช่วยเอื้อยได้ใช่ไหมคะ
ช่วยยังไง
คือเอื้อยอยากจะรู้ว่าตอนนี้อ่ะแม่เอื้อยไปอยู่ที่ไหนแม่เอื้อยเกิดไปแล้วหรือยังค่ะหรือเกิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
อืม อืมคงคิดว่าเกิดไปเป็นขึ้นบนสวรรค์แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะแม่เอื้อยเป็นคนดีแม่ต้องอยู่สวรรค์ค่ะ
แม่เองไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรอก
อ้าว
แม่เองอยู่ในน้ำนี่ ชี้น้ำงี้ได้ไหมพี่สี ผมผมคนซื่อนะ เออในน้ำนี่
อยู่ในน้ำเหรอคะ
อยู่ในน้ำเพราะแม่เจ้าคือปลาบู ปลาปลาบู
ปลาบู่ไม่ใช่เหรอคะ
เออปลาบู
ท่านจะเป็นไปได้ยังไงคะแม่หนูจะเกิดเป็นปลาบู่ได้ยังไง
ก็มันเป็นไปแล้ว เจ้าอยากจะเห็นแม่ของเจ้าไหมล่ะ
อยากสิคะพี่
อ่าเดี๋ยวจัดให้เรียกพี่จัดให้เมื่อกี้เรียกปู่เรียกลุงไม่จัดให้ กำลังกายภาพบำบัดอยู่ มองเลมองเลมองเลยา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 โอ้เพียง เป็นไงนะเวลาอัดละครปล่อยเข้ามาเพ่นพ่านเพ่นพ่าน
น่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือแม่ของเจ้า
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วเอาละ เจ้ากันแม่ของเจ้าคุยกันเองกันแล้วกันข้าไปก่อนนะ
ก็โอเคค่ะ
ชแวบ
แม่
จ๋า
แม่จ๋า
จ๋าลูก
นี่แม่จริงๆเหรอจ๊ะ
โอ้ย
แม่
จ๋า
แม่เกิดเป็นปลาบู่เหรอจ๊ะแม่
ใช่แล้วจ้าลูกเอ้ย
แม่
จ๋า
เอ้ยคิดถึงแม่เหลือเกิ
แม่ก็คิดถึงเอื้อย
น
แม่ขอกอดเอื้อยหน่อยได้ไหมลูก
จ้ะแม่
อืมพูดเองเนาะ เอื้อย
ไม่ได้เจอแม่ตั้งนานสบายดีนะจ๊ะแม่
สบายดีจ้ะลูกจ๋าเอื้อย
จ๋า
แม่หอมได้ไหม
แม่
ขา
เดี๋ยวนะ
ว่าไงลูก
เอ้ยว่า โอ๊ย ทำไมขยับเข้าขยับเข้าเลยเนี่ยจะให้ตอดออกก็ขยับเข้าอยู่นั่นแหละแม่
คิดถึงลูก
อ๋อ
จ้า
แม่จ๋าอ่าช่วงนี้เป็นช่วงเยาวชนจ้ะแม่เดี๋ยวอย่างนี้แม่ลุกได้ไหม
ได้จ้า
มันไม่เนาะแม่เนาะ
ไปแล้วแหละ
อ๋อ แม่สบายดีหรือเปล่า
สบายดีลูกเอ้ย
แม่ไม่อยู่แม่รู้ไหมว่าเอื้อยทุกข์ทนทรมานขนาดไหน
อืมน่าสงสาร
ใช่หมายถึงสงสารหนูเหรอจ๊ะแม่
สงสารชุด มานี่มาลูกมาคิดถึงจังเลย
จ้ะแม่
อืม
อยู่นี่
อยู่นี่
นี่เลยเชียว
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะ ฉันว่าแล้วหาตั้งนานสารรูปอย่างแกนี่นะ ไม่น่าจะเป็นพี่ฉันเลย
โอ้ย จะฮีอะไรอีกนานไหมเนี่ย
เออ
อ้าวทั้งหมดนั่งลง ต้องนั่ง อ้าวคารวะท่านจี้กงด้วย
ขอใจเชิญ
แต่งเป็นอะไรคะเนี่ย
ลุกขึ้นอะไรนะ
แต่งเป็นอะไรคะ
ปะบูค่ะ
เออเหมือนจี้กงมากเลย
เดี๋ยวก็ถวายบังกะโลซะเลย
อะ
ไปเลยไปเลยไป
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
นี่แกมาทำอะไร
นี่
แกคุยกับใคร
ฉันฉันฉันไม่ได้คุยกับใครฉันไม่ได้คุยกับปลาบูปลาบูไม่ได้แม่ฉันฉันไม่ได้มีพิรุธปลาบูไม่ใช่แม่ฉันใช่ไหมแม่แม่ไม่ใช่ปลาบูใช่ไหมแม่ปลาบู
อืม อะไรจะตายเพราะนี่แหละ
นี่แสดงว่าเธอกำลังคุย นี่คุยกับแม่เธอใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แม่ฉัน
แม่เธอเป็นปลาบึกใช่ไหม
เฮ้ย ปลาบู
เฮ้ย
เอ้าแม่หนูบอกเขาอีกแล้ว
นี่
อืม บอกตั้งแต่แรกแล้ว
อ่ะนี่นางเอื้อย นางเอื้อยหรือนางอ้าย
ไอ้โอ้ย
นางอ้าย
แหมขนาดทำผมเปิดสมองยังไม่จำไม่ได้เลย
เอ้ย
แม่คะไปเอาปลาบูมาเดี๋ยวหนูจะตบมันเองค่ะ
จัดการมาเลย
มานี่เอ้ย ทำลูกผิดด้าน
อ้าว
หา ขอตบเป็นเพลงหน่อยเถอะ
ฮะ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ๊ย
ตบมันจะเต้นเนี่ย อืมไอ้ตบมัน มันตายอีอีเอื้อย สะใจ
สลบไปแล้วสลบไปแล้วนี่ทีนี้เราก็ต้องเอาปลาไปนี่
อุ้ย
นี่
กินปลา
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรปลาอะไรปลาล่วง
เอาแล้ว เอ้าปลาบูก็ต้องทุบหัวสิ
ทุบเลยค่ะแม่
เฮ้ยโอ้ย ไอ้ปลาบู ตายซะเถอะ
แม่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 หนูอยากลองมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
เดี๋ยวเตรียมกันไปตีตรงนี้
ปลาก็ต้องทุบหัวไง
อ๋อทุบหัว
เอาตีข้างล่างเหรอ
เออก็ได้แต่
ได้แล้ว
ข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่า
ตายไหมตายไหม
แม่แม่เดี๋ยว
ไป อะไร
เผา
โอ้ยเผาอะไรเดี๋ยวไปเผาที่วัดดีกว่า
ปลาเผา
เฮ้ยไปอะไรไป
แม่
อย่า
แม่
อย่า เฮ้ยอุ้ยตายแล้วนี่เธอเป็นอะไรเนี่ยอุ้ย เอ้ย เอ้ย นี่เธอเป็นอะไรเนี่ย อุ้ยอย่างนี้ต้องผายปอดนะ เอานึกว่าตาย
เผลอไม่ได้เลยนะนี่ฉันยังไม่ตายแค่สลบนางเยือน
อุ้ย เฮ้ยนี่เธอเป็นอะไรเนี่ยทำไมร้องห่มร้องไห้ใครทำอะไรเธอ
เมื่อกี้ฉันโดนทำร้าย
ฮะ
แล้วมันก็เอาแม่ฉันไปแล้วมันเอาตัวแม่ฉันไปฉันต้องไปตามหาแม่ก่อนนะ
อย่าเพิ่งไปสิ
ทำไมอะ
นี่เนื้อตัวมอมแมมขนาดเนี้ยอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วค่อยตามหาแม่แล้วกันนะ
แกเรื่องแม่มาก่อนอะอาบน้ำไปที่หลังจะไปละ
อย่าเพิ่งไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยไปเชื่อฉัน
ทำไมอะ ไม่อาบ
อาบ
ไม่อาบ
อาบ
ไม่อาบ
อาบ
เอออาบก็อาบ
อาบมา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 เดี๋ยวถอดเสื้อให้
เฮ้ย
นะ อะไร
เผลอไม่ได้จะแก้ผ้าฉันอย่างเดียวนะเยือน
ก่อนสิ
จะอาบอะไรล่ะนี่ฉันอุตส่าห์ให้แกมาเป็นเพื่อนนะแกไม่ช่วยฉันไม่ช่วยตามหาแม่นี่ชวนฉันอาบน้ำอยู่นั่นแหละกลับออกไปเลย
ฮะ
ออกไป
นี่ไล่ฉันเหรอ
เออ
อ้าวฉากแรกก็ไล่นี่ไล่แล้ว โอ้โหนี่ออกขยะขย่อนเหลือเกิน อะไรวะ
ออกไปเลย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ฉันตามหาแม่คนเดียวก็ได้ ไม่มีใครช่วยฉัน ฉันตามหาแม่คนเดียว ด้วยความสามารถที่ฉันมี แม่จ๋า ใครมันทำร้ายแม่อีกแล้วแม่ ถ้าแม่จากไปอย่างนี้เอื้อยจะอยู่ยังไงเอื้อยไม่อยากอยู่
อ้าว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  อ้าวจะร้องไห้ไปใหญ่แล้วนางเอ้ย
ก็เมื่อกี้แม่ถูกจับไปอีกแล้วค่ะช่วยได้ไหมคะช่วยหนูได้ไหม
ฟังนะ รับรองว่า คนเรามันต้องมีอารมณ์เสียใจทุกคน ก็อยากจะบอกทำใจดีๆนะ ว่าแม่เจ้าตอนเนี้ย ไปเกิดใหม่แล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะท่านท่านเทพารักษ์ ตอนซ้อมท่านไม่เห็นมีรูปคลำอะไรขนาดนี้เลยนี่คะ
อ้าวก็ตอนลูกทำก็ไม่เห็นเองปกป้องอะไรเลยนี่
ก็ถือว่า
แม่แม่แม่เจ้าไปเกิดใหม่แล้ว
แล้วแม่ของข้าไปเกิดเป็นอะไรคะท่าน
อ้าวก็เกิดไปเป็นมะเขือนี่ไง
มาแล้วจ้าลูก
หนอนชาหนอนชาเขียวอ่ะ
นี่
แม่ค่ะ
มะเขือเหรอคะ
นี่ไงต้นมะเขือละนางหนู
ในเรื่องที่เคยอ่านมันผ่านมาเป็นมะเขือเปราะนี่คะ
โอ้โหโลกนี้มันโลกโซเชียลแล้วมันโอ้โหมันไว เดี๋ยวหรือจะให้เป็นเปาะๆก็ได้เดี๋ยวทำให้
ทำได้เหรอคะ
มันเป็นมะเขือยาวแล้ว
เออแบบแบบนี้ก็โอเคอยู่ค่ะนี่แม่เหรอคะ
แม่
เฮ้ย แม่จริงๆด้วย
แม่จ้ะลูก
คุยกันคุยกันเอาเองนะ
ค่ะ
เออคนเราเวรกรรมเวรกรรม อืม
คิดถึงอีกแล้วเหรอ
ไม่มีบากกรรม
แม่
จ๋า
แม่มาเกิดเป็นต้นมะเขือเหรอคะแม่
ใช่แล้วจ้ะลูก
แม่สบายดีไหมคะแม่
โอ้สบายดีจ้ะลูกจ๋า
แม่จ๋า
จ๋าโอ้ ว่าไงจ้า
คิดถึงแม่เหรอแม่
อย่าเข้ามา
เฮ้ย จัดการมาเลย เฮ้ย อะไรนะ อะไรนะ โอ้โห ดูลักษณะจะชอบเลยเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม
จะคุยกับมันเนี่ย
จัดการมันเลยมันคุยกับใครอยู่
นี่ฉันฉันไม่ได้คุยกับใครค่ะฉันไม่ได้คุยกับใครค่ะนี่
แกคุยกับใครอยู่
แม่ฉันไม่ได้
อย่าบอกนะ
เขือไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย
อะไรคะแม่
มึงลูกเอ้ย
นี่ไม่ใช่แม่ฉัน
เออ
แม่ฉันไม่ได้เกิดเป็นต้นมะเขือ
แม่แกยอมรับแล้วเมื่อกี้นี้
ฮะ แม่
แม่แกเป็นมะเขือ
แม่
จัดการเลยไหม
จัดการมันแม่หนูจะจัดการไอ้เอื้อยแม่ไปเอามะเขือมา
ตบมาเลย
มาสิมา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 สิ มา มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้
อะไรอะแม่
ลูกใส่อะไรอยู่ ขนาดนี้
ไม่
จัดการมันแม่จัดการมะเขือเอง สลบไปเลยไป โอ้ย ทิ้งไกลเลย
เอาของฉันมาเล่นอยู่เรื่อยนี่
นี่ แกเป็นมะเขือเยอะใช่ไหม
เปล่าฉันไม่ได้เป็น
เราต้องกินเมนู มะเขือชุบแป้งทอด ฉันจัดการเอง มะเขือ มะเขือชุบแป้งทอด ทำไม
ฉันฉันฉันกลัว
ทำไม
อะไร
ไม่มาทำไมเนี่ย
ตอนแรกจะกลับแล้วเฮียก็ให้อยู่ต่อ
เฮียไหนอะ
เฮียที่ใส่แว่นตรงนู้นนะ
อ๋อ จันเด๋อเปล่า
ไม่ไม่พี่พี่ซีอะไรทุกอย่าง
อ๋อ พี่ซีบอกไง
ตัวมันขาด
อะไรนะ
ตัวมันขาด
ตัวขาดแล้วตอนนี้เป็นไง
เนี่ยเปื่อยไปแล้วเนี่ย
เอาไปเลย
อย่าอย่าอย่าโอ๊ยอย่าบ้า โอ๊ย บอกแล้ว ตัวเปื่อยมาแล้วเนี่ย
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
นี่เกิดอะไรขึ้น แม่ แม่ แม่ฉันหายไปอีกแล้ว แม่จ๋าแม่อยู่ไหนแม่มะเขือ แม่จ๋า ท่าน ท่าน
อะไรมีเรื่องประจำเรื่องเยอะ
เออ
ก็แม่ถูกจับไปอีกแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวอะไร
เมื่อกี้ที่แม่เป็นต้นมะเขือแม่ถูกจับไปทำซุปมะเขือแล้วค่ะ
แล้วจะให้ทำไง
ช่วยแม่หนูได้ไหมคะ
อันนี้มันเกินความสามารถของฉันนะ
ไม่ท่านต้องช่วยดิท่านมีอิทธิฤทธิ์ไม่ใช่เหรอ
ช่วยหน่อยนะคะ
เดี๋ยวมีของดีมาให้
ของดี
เออมามอบให้
เฮ้ย
มา อันนี้ของเจ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่ของหนู
หวานทองใช่ไหมหวานทอง
ไม่ชอบค่ะ
โอ้โห บาทละหลายหมื่น ไม่งั้นก็ อันนี้ก็ของของเจ้า
ไม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสร้อยเพชรอะไรหนูก็ไม่อยากได้หนูอยากได้แม่คืนมา
โอ้อ่ะงั้นให้เอง
โอ้ยขอบคุณค่ะ ใจดีจังเลย
อ้าวแล้วอันนี้แหละใช่ไหม
โอ้ย
อันนี้หนูมากค่ะหนูเอา
เออเดี๋ยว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 
อ้าว
อะไรคะ
ทำไมถึงเอาอันเนี้ย
คุณผู้ชมฟังนะคะเพราะหม้อทอดไร้น้ำมันสมายทอดโดยไม่ต้องใช้น้ำมันดีต่อสุขภาพทำได้ three in one ทอดอบย่างแล้วเท่านั้นยังไม่พอค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันสมายนอกจากทอดอาหารโดยไม่ใช้น้ำมันแล้วยังทำอาหารได้รวดเร็วอีกด้วยแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายอยู่แล้ว
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ขนาดนั้นเลยค่ะท่าน
ไม่ให้อยู่แล้ว อ้าว จะเอาไปใช้เอง
ตายแล้ว
ได้ไงคะ
อ้าวพ่อสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
โอ้
แหวน
ท่านเทพารักษ์เอาหม้อทอดหนูคืนมาก่อนเอาหม้อทอดสมายมาก่อน เยือน
อะไรแน่อยู่นี่
อยู่ไหน เอามา
อ้าว โอ้ยคุณ
มันดีมากอันเนี้ย
อะไรเนี่ย อยู่กับเราสักก็ดีแล้ว
ไปไหนกันหมดเนี่ยทหารของเราเนี่ย ปล่อยให้นั่งเหงาอยู่สองคนกับเจ้าเนี่ยมหาดเล็ก
ขอรับท่านเจ้าเมือง
ก็ไปไหนกันหมดน่ะพวกทหารทหารเราเนี่ยลากิจลาป่วยหรือทำอะไร
ก็คงจะกลับบ้านไปต่างจังหวัดบ้างอาจจะไปหาปูหาปลามั่งไปอะค่ะ
ทหาร ทหารไปหาปูหาปลา
ก็ใช่ไงตอนนี้บ้านเมืองเรามันเดือดร้อนนี่ไปอะค่ะ
อ๋อไปช่วยประชาชน
ใช่
เออดี ก็ ยามไม่มีศึกสงครามอะไรก็ไปช่วยแบ่งเบาภาระเขา
ใช่ไปอะค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แต่เราอยู่กันสองคนมันรู้สึกเหงาเหงาเมื่อไหร่เขาจะกลับมาสักทีอ่ะ
ก็คงอีกสักพักอะไปอะค่ะ
อืม
อืม
<coughs> โอ้นี่ซื้อมาแต่เช้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่า
กินสักหน่อยก็ดีนะ อืม จะได้เพิ่มวิตามินซี
ใช่ค่ะกินแล้วผิวสวยไปอะค่ะ
อืมฮะ
ผิวสวย
ใช่เพิ่มวิตามินซี
ไหนลองผิวที่พะยะค่ะ
เดี๋ยวดิยังไม่ได้กินเนี่ย โอ้ย รอให้กินก่อนเต้ แหม
ก็มันเพิ่งนึกได้เมื่อกี้พะยะค่ะ
บีบใส่ตาเลย
เอ๊ะ
แหม
ชอบหยอกนะพระองค์
ลองกินนะ อืม อืม เจ้ารู้ไหมว่า ส้มอ่ะ บางอะไรอร่อย
ส้มบางลูกพะยะค่ะ จริง บางลูกก็เปรี้ยว
บางมดดิ
อืมไม่จริงอ่ะ บางลูกก็เปรี้ยวบางลูกก็อร่อยพะยะค่ะ
เออ อันนี้น่าจะบางมดแน่เลยหวาน กินแล้วผิวดีลองสิ ลองดู
เอาป่ะ
ลอง มันจะผิวดีหรือเปล่ามันจะผิวดียังไง
อืม
เอ๊ะ ทำอะไรเนี่ย
ผิวดีพะยะค่ะ
อุ้ยผิวพรรณไม่ใช่มาผิวปาก
เออ
โอ้ก็ได้เจ้าเนี่ยนะคลายเครียดให้สบายๆไม่งั้นก็โอ้อยู่ในวัง
แก้เหงาพะยะค่ะ
อยู่เมืองก็เหงาไปหมดเลยจริงๆแล้วบ้านเมืองเราเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงพะยะค่ะ
ของก็ขึ้นราคาเนาะ
ใช่พะยะค่ะของนี่แพงไม่หมดทุกอย่างอืม
ไอ้หนุ่มก็แพง
ไอ้นี่ก็แพง
หมูก็แพง
ไอ้นั่นก็แพง
ไก่ก็แพงปลาก็แพง
แพง แพง
แล้วมันมีอะไรถูกอะ
ไม่ถูกอย่างเดียวพะยะค่ะ
อะไร
เมียพะยะค่ะ
เฮ้ย เมียจะถูกยังไง
ก็เรื่องอะไรก็แล้วแต่เมียถูกเสมอพะยะค่ะ โอ้ยกอง
นี่ ขนาดไม่ได้นัดกันนะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยท่านนัดแล้วอืม
นี่นัด โอ้โหนี่สดๆนะเนี่ย
อืม
นี่เล่นไปคลำไปนะ ได้ทุกที เอ้าแล้วบ้านเมืองข้างนอกเป็นไงอะรถลาขวักไขว่กันแย่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยจราจรติดขัดพะยะค่ะต้องแก้ไขเลยอันนี้เลย
เห็นเขาบอกว่าเป็นไข้อะไรไอกันทุกวันเลยจะไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็นี่ไงฝุ่นฝุ่นอะไรนะ
พีอะไรนะ พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่นี่ฝุ่นนี่เยอะหมดเลยพะยะค่ะ
มันไอยังไงกันบ้างอะ
ก็ไอก็ไอแบบไอคอกไอแคกเนี่ยครับ
แล้วยังไงอีก
ไอกระดอกไอกระแดก
ต่อเลยยาวๆ
ไอยุกลุกกระเดือกกระเด็นกระโดนกระดาน
อืม
หม่อมฉันได้แค่นี้พะยะค่ะ
เอ้ยอย่างอย่างที่ไอ้ไอ้มะเขือเทศเขาเรียกอะไรภาคกลาง
มะเขือเทศก็มะเขือเทศครับผม
ตรงๆเลยแต่ภาคเหนือ
ครับ
มะเขืออ่า
เนี่ยทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ทันเรื่องเจ้า
มะเขือเทศ
มะเขืออ่า
โอ้ภาคเหนือเหรอ
ใช่เจ้า
แล้วมะเขือเทศภาคใต้
มะเขือแมว
เหมือนภาคใต้เล่นไปเรื่อย
ก็สอบแค่สับปะรดนะ สอบมาสับปะรดไปไม่มาเลยอ่ะ
นี่ไงก็รอสับปะรดอยู่นี่
ส่งมาสิ
เออเดี๋ยวก่อนสิ
ไปมาแล้วก็ไปกันบ้างไม่ได้
นัดไม่อยาก
นัดอี